สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำยำขนมจีนกันนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นน้ำปลาร้าที่เรานำไปต้มแล้วนะคะ กับเนื้อปลาดุกนะคะ ใครที่ไม่ใส่เนื้อปลาดุกก็ได้นะคะ ใส่เป็นเนื้อปลาทูแทนก็ได้ค่ะ เราก็เทลงไปได้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะปรุงด้วยน้ำน้ำปลานะคะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงนัวนะคะ ใส่นิดนึงก็ได้นะคะ ใครไม่กินไม่ใส่ก็ได้ค่ะนี่ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยพริกป่นนะคะ ใครทานเผ็ดใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลใส่ประมาณปลายช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะหลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นเราก็ชิมค่ะ รสชาติโอเคแล้วนะคะ พอรสชาติได้ที่แล้ว เราก็ใส่มะนาวลงไปนิดนึงก็ได้นะคะพอใส่มะนาวเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็เตรียมขนมจีนได้เลยค่ะ นี่นะคะ ขนมจีนของเรา อันนี้หนูจะใช้เป็นขนมจีนที่เขาทำมาแบบเส้นแห้งๆ แล้วเราเอามาต้มเอาอะค่ะ นี่ เราก็ใส่ลงไปเลยพอใส่ขนมจีนเสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักตามใจชอบเลยค่ะ นี่ก็จะมีถั่วฝักยาว พริกแดง พริกเขียว แล้วก็หอมแขกนะคะ หนูก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบ ใครที่ไม่ชอบผักอะไรก็ไม่ต้องใส่ได้เลยนะคะ ใส่ผักตามใจชอบที่เรากินเลยค่ะ นี่นะคะหน้าตา หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ใบแมงลักนะคะ หรือว่าจะเป็นผักอีตูนะคะ ที่เขาเรียกกัน แล้วก็เด็ดลงไปได้เลยนะคะ อันนี้คือเอาไว้ในตู้เย็นนานเกินไปค่ะ กำลังจะเสียแล้วนะคะ แต่เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ สำหรับหนูทานได้นะคะ เด็ดลงไปเลย เทใส่จานกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ